الحمد لله الحمد لله الذي جعل العمل الصالح دليلا على حسن الإيمان وسببا للثواب ورضا الرحيم الرحمن. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عمر وقته بما يقربه إلى ربه والرضوان. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان. أما بعد، فاتقوا الله أيها المسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. พี่น้องมุสลิมที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ให้เกียรติทุกท่านอัลฮัมดุลิลลาห์ ทุกวันนี้เราดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความเมตตาจากอัลลอฮ์ มนุษย์ทุกคน และสรรพสิ่งต่างๆทั้งหมดในดุนยานี้ ล้วนอยู่ภายใต้การดูแล ความเมตตาจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ทั้งสิ้น ในการดำเนินชีวิต เราจำเป็นจะต้องมีปัจจัย ในอดีต เราอาจจะคุ้นเคยกับคำว่ามนุษย์ต้องมีปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิต ต้องมีอาหารต้องมีที่อยู่อาศัย ต้องมีเครื่องนุ่งห่มและยารักษาโรค ปัจจุบัน ปัจจัยที่ว่านี้อาจจะเปลี่ยนไป อาจจะมีอย่างอื่นที่มนุษย์ในยุคของเราจะต้องมีเพิ่มเติม บางคนก็บอกว่า ยุคนี้ต้องมีเงิน ต้องมีโทรศัพท์มือถือ ต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ต้องมีโซเชียลมีเดียกลายเป็นปัจจัยที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรา โดยอัตโนมัติ วัลลอฮุอาลัม พี่น้องครับอย่างไรก็ตามถ้าเรากลับไปสู่ต้นต่อ กลับไปย้อนดูในอัลกุรอานุลกะรีม เราจะพบกับคำตอบอีกแบบหนึ่ง เราจะเห็นว่าอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ได้อธิบายภาพการมีชีวิตของมนุษย์ ด้วยการ ผูกโยงไปยังอะกีดะห์ ความเชื่อของอิสลาม หลักความเชื่อเกี่ยวกับอัตเตาฮีดเกี่ยวกับการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى เอาไว้ อย่างงดงามมากอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อัลลอฮ์อัลลซีญะอะละละกุมุลอัรฎกราร วัสสมาอะบินาอะ วะศวรกุมฟะอัฮซะนะศวรกุม วะรซะกะกุมมินัตฏอยยิบาต ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين สุเราะตุฆาฟิร อายะห์ที่64และ65สองอายะห์ที่สรุป โดยสังเขปเอาไว้อย่างสวยงามเกี่ยวกับ วิถีชีวิตของเรา อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى บอกว่าพระองค์ทรงสร้างแผ่นดินนี้ให้เป็นที่มั่นคง แก่พวกเจ้า ทรงสร้างท้องฟ้าให้เป็นอาคารที่แข็งแกร่ง คอยคุ้มหัวให้เราปลอดภัย วะซอวะเราะกุมพระองค์สร้างรูปลักษณ์ ให้เรามีหน้าตาฟะอัฮซะนะซุวะเราะกุม ให้เรามีรูปลักษณ์ที่ดีมีหน้าตาที่ดีเป็นริซกีอย่างหนึ่ง วะรซะกะกุมมินัตฏอยยิบาตและพระองค์ยังให้ปัจจัยต่างๆจากสิ่งต่างๆที่เป็นอัตฏอยยิบาตเป็นริซกีที่ดีให้กับพวกเรา ซาลิกุมุลลอฮุร็อบบุกุมนั่นแหละคือพระผู้อภิบาลของพวกเจ้า ฟะตะบารักัลลอฮุร็อบบุลอาลามีน ประเสริฐยิ่งอัลลอฮ์ผู้เป็นพระผู้เป็นเจ้าแห่งสากลจักรวาลร็อบบุลอาลามีน ฮุวัลฮัยพระองค์ผู้ทรงมีชีวิตลาอิลาฮะอิลลาฮูไม่มีพระเจ้าอื่นใดอีก นอกจากอัลลอฮ์ดังนั้นจงเคารพอิบาดะห์จงวิงวอนขอต่อพระองค์ด้วยความอิคลาส อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนมนต์การสรรเสริญทั้งหมดนั้น เป็นของอัลลอฮ์พระผู้อภิบาลแห่งสากลโลกพี่น้องครับอายัดนี้ ได้พรรณนาข้อเท็จจริงที่เรียบง่าย ให้เราเข้าถึง โดยที่เราไม่ต้องคิดอะไรให้ซับซ้อน และก็ปวดหัว ชีวิตของเราอัลลอฮ์เป็นผู้ประทานให้ มีแผ่นดินเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยแสวงหาสิ่งดีๆในชีวิตบนแผ่นดินนี้ มีท้องฟ้า คอยปกป้องเราจากสิ่งต่างๆที่จะเป็นอันตรายมาจากนอกโลก ให้เรามีรูปลักษณ์อันงดงามและเราก็ยังได้รับริซกี จากสิ่งที่ดีๆอยู่มากมายรอบตัวเรา ซุบฮานัลลอฮ์ ชีวิตของเราทุกเรื่องอยู่ในการดูแลของพระองค์อัลลอฮ์ผู้เป็นร็อบบุลอาลามีน ดังนั้นเมื่อเราได้รับการดูแลจากอัลลอฮ์ เราได้รับสิ่งดีๆจากพระองค์อย่างมากมายหน้าที่ของเราก็คือมอบอิบาดะห์ของเราแก่พระองค์อย่างบริสุทธิ์ใจ พี่น้องครับ ปัจจัยทั้งหมดที่เรามีอยู่ตอนนี้มาจากใคร สำหรับมุมินชัดเจนมากว่ามาจากอัลลอฮ์ แม้ว่าเราจะทุ่มเทพยายามแสวงหาแต่สุดท้ายคำตอบมันก็กลับไปที่ว่าทั้งหมดนั้นเป็นการอำนวยจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ริซกีมาจากอัลลอฮ์ ดังนั้นหน้าที่เมื่อเราได้รับริซกีจากอัลลอฮ์หน้าที่ของเราก็คือต้องมอบอามัล การปฏิบัติตนการแสดงออกในฐานะที่เราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ พี่น้องครับ ในมุมมองของคนที่ไม่ได้เป็นผู้ศรัทธาเขาอาจจะมองว่า ในชีวิตนี้มีอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นที่ทำให้เขาปวดหัวคือจะหาริสกียังไง จะหาเงินยังไง จะทำอย่างไรที่จะแสวงหาความมั่งคั่งในชีวิตให้ได้เยอะที่สุด เพื่อที่จะได้ดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้ให้นานที่สุด โดยไม่ได้คิดและตระหนักว่าริสกีที่ตัวเองแสวงหานั้นเอามาจากไหน และจะเอาไปทำอะไร บางคน จุดประสงค์ในการแสวงหาริสกีมีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นก็คือปรนเปรอชีวิตในดุนยาให้เต็มที่ ไม่มีความคิดเกี่ยวกับการศรัทธาและทำความดีเพื่อโลกหน้าแม้แต่นิดเดียววัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิก สำหรับผู้ศรัทธาที่เป็นมุมิน ริสกีที่เรามี มาจากอัลลอฮ์ เราต้องหามันด้วยวิธีการที่ดีที่ถูกต้องที่ฮาลาล และเมื่อเราได้ใช้เมื่อเราได้มีริสกีเราก็ต้องใช้มัน เพื่อจะทำอามัลความดีที่เราจะได้กลับไปหาอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ในวันอาคิเราะห์ มีคำสั่งจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى แก่บรรดานบี ยาอัยยูฮัรรุซุล กุลูมินัตฏอยยิบาต อัลลอฮ์ตะอาลาพูดกับบรรดานบีทุกคน แม้กระทั่งก่อนหน้าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยาอัยยูฮัรรุซุลบรรดารอซูลทั้งหลายกุลูมินัตฏอยยิบาต จงบริโภคจากสิ่งดีๆที่เราประทานให้กับเจ้า อัลลอฮ์ตะอาลาบอกให้เรารับประทานสิ่งดีๆอัลลอฮ์ตะอาลาบอกให้เราแสวงหาสิ่งดีๆหลังจากนั้นวะมะลูศอลิฮา เมื่อพวกเจ้าได้รับสิ่งดีๆจากอัลลอฮ์แล้ว วะมะลูศอลิฮา จงทำอามัลศอลิห์ เอาปัจจัยที่เราได้รับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปแปลงให้เป็นอะมัลศอลิห์ อินนัลลอฮะบิมาตะอ์มะลูนอะลีม ยะกูลุสซะอดีฮาซาอัมรุมินฮุตะอาลาลิรุซุลิฮิบิอักลิตฏอยยิบาตอัลลตีฮิยะริซกุตฏอยยิบุลฮะลาล อัลลอฮ์ตะอาลาสั่งในอายัดนี้ให้บรรดารอซูลเนี่ยแสวงหาสิ่งที่ดีๆที่เป็นริซกีที่ฮะลาล ริซกีที่ดีเพื่อใช้ในการบริโภควะชุกริลลาห์บิลอามัลศอลิห์หลังจากนั้นก็ต้องขอบคุณอัลลอฮ์ด้วยการทำอามัลศอลิห์ ซึ่งอัลลซีบิฮิยัศลุฮุลกัลบวัลบดันวัดดุนยาวัลอาคิเราะห์ ويخبرهم أنه بما يعملون عليم فكل عمل عملوه وكل سعي اكتسبوه فإن الله يعلمه ما شاء الله พี่น้องครับ เราได้รับริสกี เป็นปัจจัยสำหรับร่างกาย แต่ปัจจัยสำหรับวิญญาณ เรายังไม่ได้ทำ เรามีปัจจัยสำหรับร่างกายพร้อมแล้วดังนั้นเมื่อเรารับริสกีซึ่งเป็นปัจจัยสำหรับร่างกายเราก็ต้องแสวงหาปัจจัยสำหรับจิตวิญญาณของเรา ร่างกายของเราต้องการริสกีอาหารที่ฮาลาลเพื่อเป็นปัจจัยในการดำรงชีวิต วิญญาณของเราต้องการอามัลซอลิห์ เพื่อให้มันมีชีวิตอยู่ภายใต้การศรัทธาต่อ Allah Subhanahu Wa Taala ดังนั้นในมุมมองของอิสลาม ริสกีที่ฮาลาล กับอามัลที่ซอลิห์ต้องไปด้วยกัน ไม่มีริสกีที่ฮาลาลเราไม่มีปัจจัยที่จะทำให้เราได้ทำอามัลซอลิห์ ในขณะเดียวกันใครก็ตามที่แสวงหาริสกีอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้คิดจะทำอามัลซอลิห์แสดงว่าเขาให้ความสำคัญเฉพาะวัตถุข้างนอกแต่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับจิตใจภายในที่มีอยู่ในตัวเขา อามัลซอลิห์มีอะไรบ้างอัลอามาลุศศอลิฮะห์ อัลลตีฮิยะศลาฮุนฟีญะมีอิลอัซมินะห์ อามัลซอลิห์ที่จะทำให้ชีวิตของมนุษย์นั้นมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของเขา มีมากมายเหลือเกินกัลอัมริบิเตาฮีดิลลาห์การที่เราศรัทธาต่อ Allah سبحانه และ تعالى วะอิคลาสุดดีนละฮุวะมะฮับบะตุฮุวะคอฟุฮุ วะรจาอุฮุวัลบิร والصدق والوفاء بالعهد وصلة الرحم وبر الوالدين والإحسان إلى الضعفاء والمساكين واليتامى ทุกอย่างเป็นอามัลซอลิห์หมดเลยการศรัทธาต่อ Allah การ อิคลาสต่อ Allah การรัก Allah การเกรงกลัว Allah การหวังต่อ Allah การทำดีต่อเพื่อนมนุษย์การทำดีต่อพ่อแม่การซอดากอฮ์การพูดจริง ทั้งหมดนี้เป็นความดีที่เรียกว่าอามัลซอลิห์ทั้งสิ้น เหล่านี้คือสิ่งที่มาพร้อมกับปัจจัยที่เราเรียกว่าริซกี เราแสวงหาริซกีทุกวัน แต่เราทำอะมัลศอลิห์ทุกวันบ้างหรือไม่อันนี้คือคำถามที่เราทุกคนจะต้องให้คำตอบตัวเองในอายัดอัลกุรอาน ในคัมภีร์อัลกุรอานมีอายัดเช่นเดียวกันนี้เยอะแยะมากมายเวลาที่อัลเลาะห์ตะอาลาสั่งให้เรารับประทานริซกีจากพระองค์พระองค์ก็บอกให้เราทำความดีทันทีตัวอย่างเช่นยาอัยยูฮัลลซีนอามานูกุลูมินฏอยยิบาติมาเราะซักนากุม วัชกุรูลิลลาฮิอินกุนตุมอียาฮุตะบุดูนบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงแสวงหาจงกิน จงบริโภคจากสิ่งดีๆจากริซกีที่อัลเลาะห์ตะอาลาประทานให้กับเจ้า และจงชุกรจงขอบคุณต่ออัลลอฮ์ถ้าพวกเจ้าเป็นผู้ที่เคารพภักดีต่อพระองค์ ฟะกุลูมิมมาเราะซักกุมุลลอฮุฮะลาลันฏอยยิบะวัชกุรูนิอ์มะตัลลอฮ์อินกุนตุมอียาฮุตะบุดูนจงกินจากริซกีที่ฮะลาลที่พระองค์ประทานให้กับเจ้าและจงชุกรต่อนิอ์มัตของอัลลอฮ์ถ้าพวกเจ้าเป็นผู้ที่เคารพภักดีต่อพระองค์วะอมุรอะฮละกะบิศศอลาฮ์วัศตบิรอะลัยฮาอิน วัศตบิรอะลัยฮาลานัสอะลุกะริซกันนะฮนุนัรซุกุกวัลอากิบะตุลิตตักวาพวกเจ้าจงสั่งให้ครอบครัวของพวกเจ้าละหมาดนี่คือคำสั่งของอัลลอฮ์ วะมุรอะฮละกะบิศศอลาฮ์ สั่งใช้ให้คนในครอบครัวของเราละหมาดทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ จงซอบัรในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ ลานัสอะลุกะริซกันอัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าเราไม่ได้ขอริสกีจากเจ้า อัลลอฮ์ตะอาลาขอให้เราละหมาดอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ได้ขอริสกีจากเราอัลลอฮ์เป็นผู้ให้ริสกีกับเราต่างหาก อายัดนี้ นักตัฟซีรบางท่านเช่นอัลอิหม่ามอิบนุกะซีรเราะฮิมะฮุลลอฮ์ท่านบอกว่าการละหมาดคือจำนวน คือกุญแจดอกหนึ่ง ในจำนวนกุญแจที่จะใช้ในการไขริสกีให้กับเรา เห็นไหมครับว่าอามัลกับริสกีมันไปด้วยกันมันสัมพันธ์กันสองอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ในอดีตเมืองของชาวซะบะ ที่ประเทศเยเมน ในสมัยของท่านนบีสุไลมานอะลัยฮิมุสสลามอะลัยฮิสสลามอัลเลาะห์ตะอาลาตรัสถึงเมืองซะบะว่าอย่างไร ลกัดกานะลิซะบะอินฟีมัสกะนิฮิมอายะห์ ญันนะตานิอันยามีนิวะชิมาล กุลูมิรริซกิร็อบบิกุมวัชกุรูละฮ์บัลดะตุนฏอยยิบะตุนวะร็อบบุนฆอฟูร จริงๆแล้วสำหรับเมืองซะบะนั้นมีที่พักอาศัยที่เป็นหลักฐานพยานสัญญาณแห่งความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ มีสองสวนที่เต็มไปด้วยผลไม้รากไม้ ทั้งทางขวาและก็ทางซ้ายอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่ากุลูมิรริซกิร็อบบิกุมชาวเมืองซาบะเอ๋ยจงกินจากริซกีที่เราให้กับพวกเจ้าวะชกุรูละจงขอบคุณต่ออัลลอฮ์ผู้ให้กับพวกเจ้าบัลดะตุนฏอยยิบะห์นี่คือเมืองที่ดีวะร็อบบุนฆอฟูรและอัลลอฮ์ผู้ทรงพร้อมที่จะอภัยให้กับพวกเจ้าอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราออกไปแสวงหาริซกี ขอให้เราได้แสวงหาเฉพาะริซกีที่ฮาลาลเท่านั้น ทุกครั้งที่เราได้รับริซกี ขอให้เรานึกเสมอว่าเราจะใช้ริซกีเพื่อเป็นปัจจัยในการทำอามัลศอลิห์เพื่อรับใช้อัลลอฮ์และเป็นต้นทุนในการกลับไปหาพระองค์ในวันอาคิเราะห์และเราจะไม่ขาดทุนและเราจะได้รับริซกีที่เพิ่มพูนไม่สิ้นสุดสืบไปอินชาอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الله صلى. الحمد لله وحده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد พี่น้องครับ อิสลามเน้นหนักมากกับการแสวงหาริซกีที่ฮาลาล อันจาบิรบินอับดุลลาห์รฎิยัลลอฮุอันฮุมาอันนะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกาลลาตัสตับติอุรริซกفإنه لم يكن عبد ليموت حتى يبلغه آخر رزق هو له فاتقوا الله وأجملوا في الطلب أخذ الحلال وترك الحرام رواه الحاكم หะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรายงานโดยจาบิรบินอับดุลลอฮ์ท่านนบีบอกว่าลาตัสตับติอุรริซก พวกเจ้าอย่าได้รู้สึกว่าทำไมริซกีมาหาฉันช้าเหลือเกิน ทำงานก็แล้วพยายามก็แล้วลงทุนก็แล้วทำนู่นทำนี่ก็แล้ว รู้สึกว่ามันมาช้ามันมาหาเราช้ามากมันได้มาช้า พอมันได้มาช้าเราก็เลยไปแสวงหาด้วยวิธีการที่ผิดวัลอียาซุบิลละห์ อยากจะได้ริสกีเร็วๆจนกระทั่ง แหกกฎ บทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปแสวงหาด้วยวิธีที่ฮารอม ไม่ได้ ลาตัสตับติอุรริซกอย่ามีความรู้สึกแบบนี้ เราทุกคนฟะอินนะฮูลัมยะกุนอับดุลลิยะมูต บ่าวคนหนึ่งจะไม่มีวันเสียชีวิต จนกว่าเขาจะได้รับริสกีอันสุดท้ายที่อัลลอฮฺตะอาลาเตรียมเอาไว้ให้เขา ตราบใดที่เรายังไม่ตายแสดงว่าริสกีกำลังรอเราอยู่ ไม่ต้องเป็นห่วงมันจะต้องมาอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นฟัตตะกุลลอฮ์จงยำเกรงต่อ Allah ยำเกรงต่อ Allah อย่าได้ไปแสวงหาริซกีด้วยวิธีที่ผิด ฟะอัจมิลูฟิตตะลับ แสวงหาริซกีด้วยวิธีทางที่ถูกต้อง อัคซิลฮะลาลรับเอาเฉพาะสิ่งที่ฮะลาล วะตัรกิลฮารามและทิ้งริซกีที่ฮาราม ยุคปัจจุบันมีช่องทางการแสวงหาริซกีที่น่ากลัวเหลือเกิน ทุกวันเรามีข้อเสนอในโลกโซเชียล ลงทุนเท่านั้นลงทุนเท่านี้ ไปทำนู่นทำนี่โดยที่เราไม่ได้แสวงหากำไรเป็นพันเปอร์เซ็นต์เป็นหมื่นเปอร์เซ็นต์วะลอยาซุบิลละห์ แล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรต้องระวังในฐานะที่เป็นมุสลิมเรามีคำแนะนำจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเรื่องนี้อย่างชัดเจนอย่าได้หลงกลชัยฏอนจินและชัยฏอนมนุษย์ที่ทำให้เราตามืดตามัวไปแสวงหาริสกีที่มันไม่ถูกต้อง แน่นอนที่สุดนอกจากเราจะต้องระวังริสกีที่ฮารอม หะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเกี่ยวกับดุอา ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย ท่านนบีทำตัวอย่างนะ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากที่ท่านละหมาดซุบฮ์เสร็จ หลังละหมาดซุบฮ์มีดุอาที่ท่านนบีอ่านทุกครั้งหลังละหมาดซุบฮ์ขอสามอย่าง สามอย่างที่เป็นประตูแห่งเช้าวันใหม่ที่ท่านนบีขอ เราเคยอ่านดุอานี้ใครที่อ่านดุอานี้ทุกเช้าอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาจะเปิดประตูแห่งริซกีให้กับเขาอัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกะอิลมันนาฟิอะ วะริซกันฏอยยิบะ วะอามัลันมุตะกับบะละซุบฮานัลลอฮ์แม้กระทั่งในดุอานี้ก็ยังมีความผูกพันกันอยู่ระหว่างริซกีกับอามัล สามอย่างที่ท่านนบีขอในยามเช้าหลังละหมาดซุบฮ์เสร็จก็คือหนึ่งความรู้ที่มีประโยชน์ ความรู้ที่มีประโยชน์ทั้งในเรื่องดุนยาและในเรื่องอาคิเราะห์ นี่คืออันที่หนึ่งอันที่สองวะริซกันฏอยยิบะขอให้ได้รับริซกีที่ดีที่ฮาลาลในวันนี้ ความรู้ที่เรามีเอาไปแสวงหาริซกีที่ดี และอันสุดท้ายวะอามัลันมุตะกับบะละขอให้เราได้มีอามัลที่อัลเลาะห์ตะอาลาตอบรับ มีความรู้เพื่อทำอามัลมีริซกีเพื่อทำอามัลสามอย่างนี้ คือประตูสามบานที่เราทุกคนจะต้องขอจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมาเราจะได้มีกำลังใจที่จะเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดำรงตนทั้งในโลกดุนยานี้ด้วยความสุข ในการแสวงหาริซกีที่ถูกต้องและได้รับความปลอดภัยได้รับความสำเร็จเมื่อเรากลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ต่อไป إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وأعل كلمتك إلى يوم الدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.